โอ้ยลมไม่กลาง ลมไม่กลางโอ้ยลมโคตรเร็ว
เป็นสูตรทำโดย ลูกศิษย์ลูกหาของคัมภีร์เทวดา และลูกศิษย์ของผมเองครับจะทำลายสถิติได้หรือเปล่านะครับ
สวยงาม
อย่าสิครับ
ห้าวินาทีนะครับเทพบุรพาหนึ่งร่ม
โอ้โหกลางอย่างนิ่งเลย
เป็น
หายด้วย
หายไปเลยควัน
วันทูที
มันหายอยู่ในควันอยู่
ควันขึ้นนั่นเบิด
ราคาคุยของบั้งไฟบ้างนี้ คุยเอาไว้ว่า
อันนี้ออกออกแล้วออกแล้ว
เอ้ยออกมาจากควันแล้ว
ท่านก็เอาล่องแก้ม พอ พอไหม อ่าชุ่มเชยก็เอา สามล่องก็เอา
โอ้โหอย่างนิ่ง
ขอกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพิ่มที่ลานจุดด้วยนะครับ
ว่ามันอยู่สูงมัน
ว่าเอาไม่อยู่แล้วตอนนี้ สองรอบหมุนสองรอบครับสองรอบหมุนได้เลยนะครับ ไปแล้วครับให้ขึ้นสูงสูงทำเวลาด้วยครับ ครับก็จะวิ่งเข้าวัน
<laughs>
กลางไหมลงแล้วลงแล้ว กลางวะ กลางกลาง
โอ้ยกลางเขาเลยวะ
กลางสมบูรณ์ครับผมเอาล่มขาดเลย ล่มขาดเลย
ลมขาด
เฮ้ยอยู่นานอยู่
โอ้ขนาดลมขาดเลย
ล่มขาดเลย
แต่ว่ายังกลางอยู่ มามามา
เอาเฮ้ย ทำไมมันมันไปอย่างนั้น
ไปยังท่านลมทางแห้งมันขัดแรงหรือเปล่า ฝนไม่มาไหม
โอเค ทะลุฟ้า
กลางพร้อมกลางแก สุดปุ๊บกลางปั๊บคนง่าย
นี่สุดจัดเดียว
สวยสวยสวย
ควันขึ้นแล้วควันขึ้นแล้ว
หมุนแล้วครับ
มีคนหมุน
โอ้บัง
เฮ้ย กลางไหมเนี่ย เฮ้ย กลางครับกลาง
โอ้เกือบบ่กลาง บ่กลางแล่นแล้ว
เอ้ยซ้ำนี่หัวซ้ำนี่
ขอเถอะขอเถอะ
ไปแล้วครับ